อันนี้คือ วัดเจดีย์ซาวหรือเจดีย์ซาวหลัง ทางนี้เรียกวัดเจดีย์ซาวหลัง เจดีย์ซาวก็คือ20เพราะว่ามีเจดีย์อยู่20องค์นะครับเป็นแบบนี้ ก็เลยเรียกเจดีย์ซาว นี่ก็มีต้นตะเคียนยักษ์ เป็นคู่